มาค่ะ วันนี้ โอ้ มี แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ด แกงเห็ดรวม แล้วก็สตอ เพกา แล้วก็ปลาร้าสับ ปลาร้าสับกินกับเพกากับสตอค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตับไก่แล้วก็ปลาดุกย่างค่ะ อันนี้ของลูกชาย <laughs> ลูกชายค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวค่ะ อุ่น อุ่นหางปลาตกไปเมื่อกี้ <laughs> หมดหรือเปล่า หมดหรือเปล่า ข้าวเหนียวค่ะ อู้แกงเห็ดน่าทานมาก ดูดิ ว้าว แกงเห็ดรวม เห็ดตลาดนะคะ ไม่ใช่เห็ดป่า อืม แซ่บ แซ่บมาก อืม ขาใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อร่อย อร่อย แต่ว่าก็สู้เห็ดป่าไม่ได้เนาะ อยู่ในเมือง หากินยากเห็ดป่า ตอนนี้ช่วงนี้ อืม ครับ ปลาร้าค่ะ อืม ของโปรด ข้าวติดมือ ชิมปลาดุกก่อน อืม อร่อย <laughs> อยากโชว์มากเลย อืมค่ะ อืม แล้วก็นี่ สตอค่ะ สตอ อืม เข้ากันมาก แกงเห็ดก็อร่อย ลูกโดด เป็นเม็ดๆเลยลูกโดด อืม ใส่แมงลักเยอะมาก ถึงจะอร่อย กินผัก อืม เขาใส่ชะอมด้วยค่ะ ใส่ชะอมด้วย อืม นี่คือ เหมือนเห็ดปวกเลยค่ะ เหมือนไหม เห็ดปวก อืม แซ่บ <laughs> ข้าวติดมือ เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก <laughs> ไม่ใช่นะคะ พูดเล่น มันไม่ใช่เห็ดปวก มันคือเห็ด เห็ด เห็ดอะไรนะ อร่อย เห็ดอันนี้แกงอร่อยดี นัวมาก อืม เพกา ซื้อมาลูกหนึ่งเท่าไหร่นะ ลูกละสามสิบบาทหรือยังไงเนี่ยค่ะ กินได้นาน เอา เอาทิชชู่ห่อไว้ อืม อร่อยต้องเติมข้าว ตับไก่หน่อย แก้เผ็ด อืม ใส่บวบ บวบหอมเหรอเขาเรียกบวบบวบอะไรบวบ บวบที่ไม่ใช่เหลี่ยม เผ็ดเผ็ดเขาใส่พริกเยอะอยู่นะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย